สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา พอหลังจากที่น้องแอ้มเสร็จจากภารกิจไม่ว่าจะไปถ่าย เอ็ม วี ที่ gmmgrammy โกลด์ และไปต่อที่งานที่อยุธยา และน้องแอ้มได้โพสต์ล่าสุด โดยมีใจความว่าขอขอบพระคุณนายก ทีมงานเจ้าภาพ และพี่น้องชาวจังหวัดอยุธยาทุกท่านนะคะ ที่ให้การต้อนรับน้องแอ้มอย่างอบอุ่น และขอขอบพระคุณมาลัยจากบ้านฮักแอ้มค่ะ หลังจากนั้นนะครับ น้องแอ้มก็ได้เดินทางกลับจังหวัดอำนาจเจริญ และน้องแอ้มได้ลงคิวงานล่าสุดที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ไว้ว่าวันนี้มาเจอน้องแอ้มได้ที่ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ อย่างที่ช่องของเราลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ว่าน้องแอ้มจะไปงานคิกบ็อกซิ่งและชิมช็อปสินค้าโอท็อปการแสดงศิลปะวัฒนธรรม มินิคอนเสิร์ต และจะได้เจอกับคุณต่ายอรทัยและน้องแอ้มชลธิชานะครับ ที่จะมาร่วมในงานนี้นะครับ เอฟ ซี ตัวจริงห้ามพลาดเลยทีเดียว สวัสดีครับ